เป็นวันที่ที่เต้ยจะแบ่งปันนะใครเพิ่งเข้ามานะฟังอีกรอบนึงนะคะเต้ยจะแบ่งปันในช่วงที่ที่เราเนี่ยสามารถดึงดูดเงินนะคะได้ดีคือช่วงเวลาไหน ซึ่งอิงมาจากคำที่หลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินหลายครั้งเกี่ยวกับคำคำคมที่บอกว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นสองครั้งเสมอใช่ไหมคะครั้งแรกเกิดขึ้นในจินตนาการครั้งที่สองเกิดขึ้นในความเป็นจริงใช่ไหมคะทีเนี้ยช่วงเวลาของจินตนาการนี่แหละเราจะใช้ช่วงเวลาไหนนะคะส่วนตัวเนี่ยเต้ยขอเล่าให้ฟังก่อนนะคะของเต้ยนะคะจะตื่นเช้าเนี่ย ประมาณตีห้านะคะในทุกๆวันเนี่ยตีห้าเนี่ยเต้ยจะตื่นแต่ตื่นมานะคะพอหลังจากตื่นมานะคะเต้ยก็จะมีการที่ใช้เวลาช่วงหลังตื่นนอนเนี่ยอยู่กับตัวเองนะคะก็คือจะใช้ช่วงเวลาเนี้ยที่เรากำลังแบบยังไม่ได้ตื่นดีอ่ะคือช่วงนั้นเนี่ยหลังจากที่เต้ยตื่นเวลาเต้ยตื่นนอนนะคะคือจะมีเสียงนาฬิกาปลุกนะคะซึ่งเสียงนาฬิกาปลุกเนี่ยจะค่อยๆค่อยๆขึ้นมานะคะเป็นคล้ายๆเสียงคลื่นน้ำสบายๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเป็นเสียงแบบที่มันสบายๆอะค่ะเราสามารถตั้งได้นะคะซึ่งทีเนี้ยตอนที่เวลาเรานอนอยู่ใช่ไหมคะพอเสียงเนี้ยมันดังค่อยๆดังจากเบาๆนะคะค่อยๆดังเบาๆขึ้นมาปุ๊บก็ทำให้เรารู้แล้วว่า ถึงเวลาตื่นละนะคะถึงเวลาตื่นแล้ว แล้วคืนนี้ในช่วงจังหวะนั้นนั่นแหละสมองนะคะตอนแรกๆเราต้องฝึกก่อนนะมันไม่ใช่ว่าทำสามารถทำได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยถ้าถ้าเราไม่เคยฝึกนะคะแต่เราสามารถเริ่มฝึกได้ตั้งแต่วันนี้นะคะอ่ะสามารถเริ่มฝึกได้ตั้งแต่วันนี้ของเต้ยก็คือ พอได้ยินเสียงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะเข้าสู่จินตนาการเลย จินตนาการนะคะจะเป็นอะไรบ้างสิ่งที่เราจะจินตนาการถึงหรือเห็นสิ่งนั้นก็คือเป้าหมายของเรานะคะก็คือเป้าหมายของเราที่เราต้องการจะให้มันเกิดขึ้นนะคะ มีอะไรบ้างที่เราบอกว่าเนี่ยอีกสามปีห้าปีที่ที่จะถึงนะเราต้องการให้เราอยู่ในจุดไหน นึกออกไหมคะอย่างเช่นของเต้ยเนี่ยเต้ยจะจินตนาการเห็นภาพซึ่งตอนนี้เราทำโปรเจกต์สเวนอยู่ใช่ไหมคะอ่ะโปรเจกต์สเวนหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้คืออะไรนะเต้ยยังไม่ขอเล่าในในตอนนี้นะคะโปรเจกต์สเวนก็คือเป็นโปรเจกต์เนี่ยที่เต้ยมองว่าปลายทางของโปรเจกต์นี้นะคะบัญชีนี้พอร์ตนี้ที่อยู่ในโปรเจกต์สเวนนะคะของเราเนี่ยจะโตร้อยเท่านะคะจะโตร้อยเท่าซึ่งปลายทางของโปรเจกต์อะพอร์ตนี้นะคะจะต้องอยู่ที่ห้าล้านเหรียญ ห้าล้านเหรียญนะโอเคไหมคะซึ่งเต้ยก็จินตนาการเต้ยสมมุติให้ทุกคนฟังนะจินตนาการถึงภาพที่พอร์ตเรามีห้าล้านเหรียญละและก็ในแต่ละวันเนี่ยเราจะเทรดนะคะหรือว่าเก็งกำไรกับทองคำเวลาเราเทรดทองคำอะเต้เก็บกำไรเรื่อยๆใช่ไหมคะเราจะต้องรู้ในใจแล้วว่าเราจะทำกำไรเนี่ยได้วันละเท่าไหร่หรือวันละกี่เปอร์เซ็นต์นะภาพในจินตนาการของเต้ก็จะเห็นทุกวันว่าวันนี้เราสามารถทำกำไรนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อีกแล้วเฮ้ยวันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะคะคือมันถึงจุดที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นภาพชัดนะเห็นภาพชัด ว่าเราทำกำไรได้ทุกวันแล้วก็ณเวลานั้นที่เราจินตนาการอยู่ก็คือวันเนี้ย พอร์ตของเราอะแตะห้าล้านเหรียญแล้วเรียบร้อย แล้วก็ณเวลานั้นเนี่ยเป็นภาพที่เต้ยเห็นว่าเต้ยกำลังปิดทำกำไร พอปิดทำกำไรปุ๊บ balance นะคะ ขึ้นมาห้าล้านเหรียญเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นภาพสุดท้ายที่ที่มันสำเร็จแล้วนึกออกไหมคะ ประมาณเนี้ย แล้วก็ณขณะนั้นเรานั่งอยู่ตรงไหน เรานั่งอยู่กับใคร ทันไหม เรานั่งอยู่ตรงไหน เรานั่งอยู่กับใคร คือเห็นภาพนั้นเลยนะคะ ของเต้ยก็จะเห็นภาพเลย เต้ยเล่าหลายรอบแล้ว หลายๆคนอาจจะจำได้ ก็คือเต้ยนั่งอยู่ที่บ้านของเต้ยนะคะ บ้านที่เต้ยเนี่ยสร้างมันขึ้นมานะคะ โดย โดยแบบบ้านเนี่ยเราก็จ้างสถาปนิกออกแบบนะคะ เป็นบ้านที่เราอยากได้นะคะ ในสไตล์ที่เราชอบเลย มีบ้านลักษณะแบบไหน มีพื้นหญ้ากว้างแค่ไหน บ้านกว้างขนาดไหน อยู่ริมน้ำนู่นนี่นั่นสารพัดที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้น เรานั่งอยู่ที่นั่น แล้วตอนนั้นเราอยู่กับใครบ้าง คือเห็นภาพนั้น เห็นบรรยากาศนั้น ให้รู้สึกเหมือนว่าตอนเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ อันนี้คือภาพที่เต้เล่าให้ทุกคนฟังเป็นตัวอย่าง ทันไหม แล้วเราต้องรู้สึกจริงๆว่าเราเกิดขึ้นแล้ว เราอยู่ณเวลานั้นแล้ว แล้วเราก็มีความสุขด้วยกับสิ่งที่เรากำลังเห็นตอนนี้ ทีนี้หลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่ไม่เห็นภาพนะคะ ทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเราอะค่ะ ต้องการอะไรนะคะ เราต้องการอะไร ทันไหม เราต้องการอะไรนะคะ สิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นน่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราไม่เห็นภาพเนี่ย เราก็ต้องหาภาพนะคะ เราก็ต้องหาภาพสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้น อยากเห็นภาพนั้นเนี่ย ต้องหานะคะ ต้องหาภาพนั้น แล้วก็ เอ่อ เอาภาพนั้นนะคะ มาดูนะคะ มาดูทุกวัน อ่า เหมือนอย่างเช่นอย่างเงี้ย พอร์ตเขียวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เอ่อ ถ้าใครใช้ Xstation นะคะ ของเราก็จะเป็นพอร์ตเขียวนะคะ จะหาภาพแบบเนี้ย ถ้าเราจินตนาการไม่ออก เราก็ต้องหาภาพนะคะ มาดูนะคะ หาภาพสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้น มาดูนะคะ ดูจนแบบว่าสมองมันจำ สมองมันเห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ชอบแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ หาภาพจุดเข้านะคะ จุดเข้าเทรดที่เป็นจุดแบบโหเราเข้าปุ๊บนะคะ ราคาขึ้นเลยอ่ะ เราเข้าซื้อตรงไหนราคาแบบขึ้นตรงจุดนั้นเลยที่เราเข้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จะหาภาพแบบเนี้ยค่ะ เหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหม เทรดได้กำไรวันละล้านอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ สามหมื่นเก้าพัน เหรียญอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะดูภาพแบบเนี้ยทุกวันนะคะ ทุกวัน อ่า จะเป็นแบบนี้นะคะ จุดเข้าเทรดสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นภาพแบบนี้ที่เรานะคะ ดูทุกวันนะคะ แล้วก็ดูแบบบ้านหรือรถที่เราชอบที่เราต้องการได้ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นอะไรแบบนี้ โอเคไหม อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ย มีภาพแบบนี้ก่อน นะคะ ไปหานะ วันนี้ถ้าใครยังไม่มีนะคะ ไปหาว่าภาพนะคะ อีกสามปี อีกห้าปี หรืออาจจะหนึ่งปีข้างหน้า อีกสองปีข้างหน้าก็ได้นะคะ อยู่ที่เรานะคะ เราต้องการให้เราอยู่ในจุดไหนนะคะ ภาพที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นภาพแบบไหนนะคะ เช่นบ้าน อยากได้บ้านแบบไหนนะคะ รถเป็นรถแบบไหน เงินนะคะ เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ คือให้เรารู้สึกให้เราเห็นภาพนั้นไปเลย เข้าใจไหมคะ แล้วจุดจุดนั้น ณ ณ จุดที่เราสำเร็จน่ะ เรารู้สึกมีความสุขยังไง เราเห็นภาพพวกนั้นแล้วหรือยัง แล้วก็ดาวน์โหลดพวกนี้ลงไปใน ในจิตสำนึกก่อน พอเราดาวน์โหลดพวกนี้เข้าไปนะคะ อยู่ในจิตสำนึก แล้วเราดูมันซ้ำๆ ทำซ้ำๆจนมันลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึก โอเคไหม ตอนแรกเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่ใช่ไหม เหมือนที่เต้ย เต้ยเคยเล่าให้ทุกคนฟัง ตอนแรกเราขับรถเนี่ย เราขับรถไม่เป็นใช่ไหมคะ เราอยากขับรถมาก เราอ่า ขับรถเก๋ง รถยนต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราขับรถไม่เป็น ตอนแรกเนี่ยพอเราไปขับปุ๊บ เราเรียนรู้ว่าเฮ้ย พวงมาลัยเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะคะ หมุนเลี้ยวยังไง ใส่เกียร์ยังไง เหยียบเบรกยังไง ใช่ไหมคะ ถอยยังไง เดินหน้ายังไง วันแรกวันสองวันสองวันแรกเนี่ย เรารู้แค่อะไรคะ มันใช้ยังไง ใช่ไหม เรารู้แค่นั้น นั่นแหละ เหมือนมันอยู่แค่จิตสำนึก โอเคไหม มันอยู่แค่จิตสำนึก ทีเนี้ยเราต้องใช้ประจำ เราต้องขับรถบ่อยๆ เราต้องขับทุกวัน เราต้องฝึกฝนทุกวัน ใช่ไหมคะ จนมันลงไปจิตใต้สำนึก พอเราขับทุกวัน ทุกคนจำได้ใช่ไหม พอเราขับทุกวัน สิ่งเนี้ยมันทำทุกวันจนชำนาญ ใช่ไหมคะ จนเรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยมันง่ายมากๆเลยในการที่เราจะสตาร์ทเครื่องแล้วขับรถออกไป นะ จริงไหม จนมันพอมันอยู่ในจิตใต้สำนึกอะ บางคนบอกว่า เอ่อ เนี่ย เมื่อคืนอันนี้จริงๆไม่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะ แต่ว่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดที่สุดก็คือว่าหลายๆคนอะเคยมีเหตุการณ์ที่ว่า อาจจะไปแฮงเอาท์กับเพื่อน ตื่นเช้ามานอนอยู่บ้านได้ไง อารมณ์เนี้ยเข้าใจไหมเห็นภาพไหม คือขับรถกลับบ้านได้ยังไงนะคะ คือมันใช้จิตใต้สำนึกทำงาน ทันไหม มันใช้จิตใต้สำนึกทำงาน ใครเคยแบบนั้นบ้าง ใครเคยไหม น้องเคยไหม ก็เคยเป็นไหม
เคยครับเพิ่งเพิ่งล่าสุด
อ่าจริงๆเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี แต่ว่าเป็นการยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมาก นะคะ เนี่ยค่ะ คือมัน มันขับ มัน มันชำนาญจนอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วนะคะ มันก็เลยสามารถทำให้เราเนี่ย ใช้จิตใต้สำนึกทำงานแบบนี้ได้ โอเคไหม เนี่ยแหละ ทุกอย่างนะคะ พอเราเรียนรู้ตอนแรกแล้วก็ดาวน์โหลดลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึกนะคะ มาที่ช่วงเวลาละ ทุกคนเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ว่าจะต้องหาเป้าหมายยังไง เห็นภาพยังไงนะคะ แล้วก็มีความสุขยังไง ช่วงเวลาที่มีความ เขาเรียกว่า เอ่ ใช้ใช้ช่วงเวลาเนี้ยทำไมถึงต้องแบบตอนช่วงที่เรากำลังตื่นเพราะว่าอะไรเพราะช่วงเนี้ยคลื่นสมองทุกคนอันนี้เต้ยขอเล่าถึงคลื่นที่ใช้เลยนะคลื่นที่ใช้ก็คือคลื่นอัลฟานะคะคลื่นสมองมีอยู่ทั้งหมดสี่คลื่นนะคะมีทั้งหมดสี่คลื่นแต่ว่าเต้ยจะพูดถึงแค่อัลฟานะคะก็คือเนี่ยแหละเต้ยจะใช้ตอนตอนที่เนี่ยกำลังจะตื่นในตอนเช้านะตอนที่กำลังจะตื่นในตอนเช้าตอนนั้นก็คือจะยังไม่ลืมตานะจะยังไม่ลืมตาแค่แค่เรารู้สึกว่าถึงละถึงเวลาที่เราจะต้องใช้ช่วงเวลานี้แหละในการจินตนาการ นะคะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วของเราเนี่ยโปรเจกต์สเวนนะคะจะมีช่วงเวลาตอนกลางวันนะคะที่เราจะต้องมานั่งสมาธิกัน เราจะนั่งสมาธิกันสิบห้านาทีนะคะสิบห้านาทีในตอนอ่าสิบเอ็ดโมงนะสิบเอ็ดโมงเนี่ยใช้เวลาสิบห้านาทีในการนั่งสมาธินะคะในโปรเจกต์สเวนนะคะก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมนั่งเทรดกันอะไรเงี้ยนะคะ ทำไมต้องนั่งสมาธิสิบห้านาที ก็เพื่อจะให้เรานะคะคลื่นของเราเนี่ย ไปอยู่ในคลื่นอัลฟา นะคะช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะหรือบางครั้งเราอาจจะเป็นช่วงบ่ายนะคะเป็นช่วงเวลาที่ที่บางครั้งเนี่ยเราง่วงอะแต่หลายคน ลองช่วงนี้ละกันลองช่วงนี้ก็ได้ ช่วงที่เรารู้สึกว่ากำลังง่วงในตอนบ่าย อันนี้คือแค่เล่าให้ฟังว่าสเวนเราทำกิจกรรมกันตอน สิบเอ็ดโมงอะเนาะ แต่ทุกคนอะ อาจจะเป็นช่วงไหนก็ได้ แต่เป็นช่วงที่เราเนี่ย กำลังง่วง ใครเคยรู้สึกเหมือนจะง่วงในตอนบ่ายไหม ใครเคยรู้สึกไหม เราต้องใช้ความง่วงในตอนบ่ายของเราเนี่ย ให้ เกิดคุณค่าและคุ้มค่ากับการที่เราจะแนบหรืองีบ ให้มากที่สุด นะคะอย่าปล่อยให้แค่หลับหรือฝันกลางวันโดยที่ไร้ประโยชน์อ่าอย่าปล่อยให้หลับกลางวันหรือฝันแบบโดยไร้ประโยชน์เราต้องดึงช่วงเวลานี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะเพราะตอนนั้นนั่นแหละที่เราจะเข้าสู่จินตนาการได้ดีมากๆทันไหม รู้ไหมคะว่าหลังจากที่เต้รู้เรื่องนี้นะ เต้ใช้เวลานี้แหละพอรู้ว่าง่วงปุ๊บ เต้ปิดเครื่องมือสื่อสารทุกอย่างเลยค่ะปิดเลยนะปิดเครื่องมือสื่อสารทุกอย่างมือถือเนี่ยเต้ใช้โหมดเครื่องบิน ใช้โหมดเครื่องบินเลยนะคะแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เนี่ย ครึ่งชั่วโมงนะเต้ใช้ครึ่งชั่วโมงเลยในตอนบ่ายจริงๆคือไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมงนะในการเนี้ยถ้านอนมากกว่านี้จะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะถูกดูดวิญญาณไปแล้วอะ <laughs> มันจะลุกไม่ขึ้นแล้วมันจะง่วงต่อตื่นมาแล้วยังรู้สึกง่วงอยู่อะเป็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอะพอแล้วนะคะพอแล้วลองไปศึกษาเรื่องการแนปตอนบ่ายดูนะคะเต้ยมองว่าครึ่งชั่วโมงกำลังดีสิบห้านาทีเนี่ยยังยังน้อยไปเพราะว่าอะไรสิบห้านาทีเนี่ยมันกำลังเข้ามันกำลังเข้าสู่คลื่นอัลฟาบางทีบางทีกำลังเข้าอ่ะนึกออกไหมกำลังจะเข้าแบบอารมณ์คล้ายๆจะเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่แล้วอ่ะเอาตื่นแล้ว ไม่ได้นะคะ มันน้อยไป เต้เต้เคยใช้สิบห้านาทีแล้วแล้วมันไม่ไม่เห็นผลนะคะ เหมือนกับเราตื่นมาแล้วเราเหมือนค้างอะคล้ายๆคนเมาค้างอะ เป็นปะคล้ายๆคนเมาค้างอะเหมือนกับเราบางทีแบบเหมือนหลับในแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเต้ยก็เลยใช้สามสิบนาทีค่ะ สามสิบนาทีตื่นมาแล้วคือเฟรชเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นแหละตั้งแต่ที่เราได้ได้เงียบได้แนบอะ เข้าสู่จินตนาการนะคะ ได้ดีมาก ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือบอกกับทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครไม่ได้มาใช้เหมือนสเวนเหมือนกิจกรรมพวกเต้ยก็กับพวกน้องนะคะ ตอนช่วง สิบเอ็ดโมง ก็จะมานั่งสมาธิก่อน นั่งสมาธิเสร็จแล้วปุ๊บก็สู่เริ่มเข้าสู่อัลฟาใช่ไหมคะ แล้วเราก็เริ่มเข้าสู่จินตนาการทันทีเลย อันนี้นะคะ มาเล่าให้ทุกคนฟัง ทีนี้ช่วงเวลานะคะ อีกช่วงหนึ่งก็คือ ตอนก่อนนอนค่ะ ก่อนนอน ก่อนนอนอันเนี้ยบอกเลยว่าเอ่อจะไม่ได้เข้า จะไม่ได้เข้าสู่คลื่นอัลฟาจริงๆละนะคะ มันจะอยู่แค่ แค่เราอะเห็นภาพแล้วก็นอนด้วยความสุข คือเต้ยอันนี้ที่มาเล่าให้ฟังคือสาม สามช่วงเนี่ย เป็นช่วงที่เต้ยนะคะ เล่าให้ทุกคนฟังว่าเต้ยทำอะไรบ้าง โอเคไหม ว่าเต้ยจินตนาการตอนไหนบ้าง ตอน ตอน ตอนเช้าหนึ่งรอบใช่ไหมจินตนาการ ตอนบ่ายอีกหนึ่งรอบใช่ไหมคะจินตนาการ แล้วก็จินตนาการก่อนนอนหนึ่งรอบ แต่จินตนาการก่อนนอนเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในอัลฟานะคะ จินตนาการก่อนนอนจะไม่ได้อยู่ในอัลฟา เต้ยเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้ว ถ้าวันนี้ใครมาใหม่ก็ฟังอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ก่อนนอนเนี่ยเต้ยจะจินตนาการนะคะ เห็นภาพทุกอย่างเหมือนเดิม เห็นภาพทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนช่วงนั้นอาจจะใส่ feeling ของความสุขเข้าไป ใส่ feeling ของความสุขก็คือแบบมีความสุขนะคะ แล้วก็รับรู้ยังอยู่ในสติดีนะคะ แล้วก็คิดไปเรื่อยๆ ฝันแบบเขาเรียกว่าอยู่ อยู่ในสติยังมีสติอยู่ยังไม่ได้เข้าสู่อัลฟา แล้วก็ หลับไปกับความรู้สึกนั้น หลับไปกับความรู้สึกนั้น ทันไหมคะ เคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่าก่อนนอนอ่ะ เราหลับไปด้วยความรู้สึกแบบไหนนะคะ นั่นแหละ สิ่งนั้นอ่ะมันก็จะเกิดขึ้นในความเป็นจริงเช่นเดียวกัน เราจะต้อง ดูว่าก่อนนอนเรานอนด้วยความรู้สึกยังไง เราจะต้องไม่นอนด้วยความรู้สึกเครียด ด้วยความรู้สึกที่มันลบๆ ด้วยความรู้สึกที่มันหนักๆนะคะ เชื่อไหมว่าจักรวาลเนี่ยเขาจะรับทุกอย่างนะคะ ที่เราเนี่ยบ่มตัวเองก่อนนอน ไปเช็คดูดีๆว่าบ่มอะไรก่อนนอน ถ้าเครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องเงิน คิดเรื่องหนี้สินนะคะ ตื่นเช้ามาคุณจะเจอทุกอย่างตามที่คุณคิดนะคะ แล้วก็สิ่งพวกนี้บ่มอะไรไว้ในแต่ละวันมันก็จะหมักหมมเรื่อยๆ แล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันจะเน่าอ่ะ นึกออกไหม มันจะเยอะขึ้น มันจะใหญ่ขึ้น มันจะแบบ มันจะเน่าจนเรารู้สึกแบบเราทนไม่ได้ เราอยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันเหม็นมากนะคะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนนอนนะคะ เราต้องคิดถึงความสุขนะคะ คิดถึงสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้น อันดับแรกเนี่ยต้องเห็นภาพก่อน นะคะเห็นภาพก่อนตอนนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกเพราะฉะนั้นก็ไปเปิดไปเปิด Google ก็ได้ไปดู YouTube ก็ได้ นะคะไปดู YouTube บ้านที่ชอบรถที่ชอบสมมตินะถ้าเป็นบ้านรถที่มันเป็นอะไรที่มันจับต้องได้ใช่ไหมอย่างของเต้ยก็คือเต้ยเทรดเทรดทองใช่ไหมเต้ยก็จะเห็นภาพพอร์ตที่มันบวกแล้วได้กำไรตามที่เต้ยต้องการ แล้วก็เห็นภาพของโปรเจกต์ที่เต้ยทำอยู่ตอนนี้ว่าเฮ้ยพอจบโปรเจกต์ปีนี้ โตร้อยเท่าอ่ะเห็นแล้วว่ามีร้อยห้าสิบล้านอ่ะนึกออกปะคือเห็นภาพตอนที่ปิดกำไรปึ้ง balance ขึ้นมาเป็นร้อยห้าสิบล้านเห็นภาพนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ย พอเห็นภาพณเวลาที่เราเห็นภาพอะ เราจะต้องมีความสุขด้วย โอเคไหมเห็นภาพนึกนั่นแหละนึกภาพในหัวนึกภาพให้มันเกิดขึ้นหลับตาแล้วเราเห็นภาพนะทันไหม ต้องมีความสุขด้วยไม่ใช่แค่เห็นภาพอย่างเดียวถ้าเห็นภาพอย่างเดียวแต่ไม่ได้รู้สึกมีความสุข ไม่ได้นะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องมีความสุขด้วยนะคะมีความสุขด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องคิดถึง คือไม่ว่าตอนนี้คิดถึงอะไรนะคะให้ทิ้งไปให้หมดแต่ว่าสิ่งที่เราควรจะคิดนะคะควรจะคิดถึง สิ่งที่เรา อยากให้มันเกิดขึ้น อยากให้เกิดขึ้นเป็นความสำเร็จเป็นเป้าหมายที่เราอยากให้เกิดขึ้นและเรามีความสุขกับมันทันทีถึงแม้ว่าตอนนี้ง่วงมากนะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีอ่ะภาพสุดท้ายก่อนภาพตัดอ่ะ โอเคไหมก่อนภาพตัดนะ คุณคิดถึงอะไร อ่านั่นแหละ โอเคไหม เนี่ยคือจินตนาการนะคะที่เราอย่างน้อยจะต้องคิดก่อนหลับอ่ะทีนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมทุกคนรู้แล้วนะคะทุกคนรู้แล้วว่า เช้าบ่ายใช่ไหมสำหรับเต้ยนะคะแต่ทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นนะคะไม่จำเป็นเลยที่ว่าจะต้องมาทำเช้าบ่ายก่อนนอน นะคือเหมือนเต้ยอะ ตลอด แต่ให้เลือกอย่างน้อยวันละหนึ่งเวลา เอ่อมีอยู่ช่วงนึงที่เต้ยสอบ เต้ยสอบใช่ไหมอ่านหนังสือสอบพออ่านหนังสือสอบเนี่ย ก็จะแบบรู้สึกเอ่อเครียดนะเคร่งเครียดกับการอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ความคิดณเวลานั้นเนี่ยอ่ะใครเป็นนักเรียนหรือว่าใครเป็นพ่อแม่ของลูกนะฟังไว้นะมันเป็นจริงๆนะคะ มันเครียดนะคะมันกดดันนะคะมันไม่ได้อ่านด้วยความ สนุกไม่ได้อ่านด้วยความสุขไงนึกออกไหมมันเครียดมันกดดันนะแล้วก็พยายามอ่านพยายามอ่านพยายามอ่านนะคะ แล้วตอนที่เราหลับ เราก็หลับไปด้วยความเครียดความกดดันนะบางทีก็สะดุ้งตื่นตื่นมาด้วยความผวาบางทีอ่านหนังสืออยู่แล้วแบบหลับไปอ่ะอ่านหนังสือยังไม่เสร็จอ่ะ นะทบทวนหนังสือยังไม่เสร็จแล้วก็หลับไปอย่างเงี้ยรู้ไหมว่าไปฝันนะคะฝันว่าสอบไม่ได้ฝันว่าติด F นะฝันว่าตัวนี้คะแนนขาดเท่านั้นเท่านี้ฝันว่าแบบโหสอบไม่ผ่าน มันเข้าไปในฝันเลยนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่รู้ใครเคยเป็นไหมไม่รู้ว่าใครเคยเป็นไหมนะแต่เต้ยเป็นเต้ยไม่เข้าใจเลยว่าตอนนั้นคือรู้ไหมว่าเรื่องเนี้ยมันเกิดตอนสมัยเรียนแต่เต้ยเพิ่งมาเข้าใจณเวลานี้ณปัจจุบัน นะเพิ่งมาเข้าใจตอนปัจจุบันที่เต้ยมาศึกษาเรื่องนี้เนี่ยที่มาใช้กฎแรงดึงดูดอะที่ทำให้เราแบบดึงดูดเงินวันละล้านสองสามล้านได้สบายๆอะเข้าใจปะเพิ่งมาเข้าใจเรื่องนี้ตอนตอนนี้นะ ย้อนไปสมัยเรียนมัธยมอะคือโห ถ้าเด็กนะ ถ้าเด็กได้รู้เรื่องนี้และเข้าใจเรื่องพวกนี้นะ จะทำให้เด็กเนี่ย เรียนแล้วมีความสุขมากขึ้น เขาจะไม่มาเครียดกดดันกับการอ่านหนังสือ กับการที่เขาแบบต้องพยายามสอบให้ผ่าน กับการที่สารพัดที่แบบจะต้องทำให้ได้อะ รู้ไหมว่ามันมันในฝันมันไปเก็บอย่างนั้นเลยนะ มันมันมันไป action อยู่ในฝันเลยว่าเราแบบสอบไม่ได้สอบตกโน่นนี่นั่นคะแนนไม่ผ่าน เออเต้ยเป็นนะ อันนี้เล่าให้ฟังมันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วก็ตอนเนี้ยมันเลยทำให้เต้ยอะค่ะ รู้พอรู้กระบวนการเนี้ย แล้วเต้ยมีลูกใช่ไหม ตอนเนี้ยค่ะ เต้ยก็จะเอาทุกอย่างเนี่ย มาใช้กับน้องเว มาใช้กับลูก แล้วก็รู้แล้วว่าจะทำยังไงให้ลูกอะค่ะ เป็นคนที่พัฒนาเร็วเรียนรู้เร็ว อ่า เหมือนตอนนี้น้องเวอะค่ะ เขาเพิ่งจะสิบเดือนใช่ไหม แต่พัฒนาการของน้องเวนะ ไวกว่าเด็กสิบเดือน ที่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันอะ แล้วพัฒนาการของน้องเวตอนนี้เทียบเท่ากับเด็กหนึ่งขวบแล้วนะคะ แล้วก็บางอย่างเนี่ยเทียบเท่ากับเด็กขวบกว่าแล้วด้วยซ้ำนะคะ มันมาจากที่ได้รู้จากเรื่องพวกนี้นี่แหละนะ มันเดี๋ยวมันจะลึกไปนะคะ เล่าให้ฟังเฉยๆนะ ทีนี้ เรามาเข้าสู่เรื่องของการดึงดูดเงิน นะคะ มาเข้าสู่เรื่องของการดึงดูดเงิน ทุกคนสังเกตไหมที่เมื่อกี้เราอะเล่าให้ฟังอะค่ะ นั่นแหละทุกอย่างเนี่ยมันมาจากช่วงที่เรากำลังจะหลับแล้วเราดาวน์โหลดอะไรนะใส่สมองของเรา ทันไหมเราดาวน์โหลดอะไรใส่สมองของเรา ถ้าใครอ่านหนังสือสอบแล้วช่วงนั้นกำลังเคร่งเครียด นะตึงเครียดกับการสอบแล้วยิ่งพรุ่งนี้แม่งจะไปสอบอย่างเงี้ยยิ่งเครียดนะนอนเก็บความรู้สึก ความกดดันหรือความเครียดนี้ไปอะ ตอนไปนั่งสอบนะเราจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยพยายามจะดึงข้อมูลอะไรออกมาเนี่ยก็คิดไม่ออกคิดไม่ออกนะคะตันนะคะมึน แต่ถ้าหากว่าเรา รู้สึกสนุกกับการสอบรู้สึกสนุกกับการอ่านหนังสือรู้สึกสนุกกับหลายๆอย่างที่เรากำลังทำอยู่อะรับรองว่าผลลัพธ์เป็นอีกอย่างหนึ่งเลยเหมือนนักเรียนที่เรียนเทรดกับเต้ยอยู่เหมือนกันเต้ยบอกแล้วว่าให้รู้สึกสนุกกับตอนที่เรากำลังเรียนถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรากำลังสนใจนะเราจะศึกษามันด้วยความสนุกจะหาคำตอบมันด้วยความที่เราอยากรู้นะคะพอเราอยากรู้อะไรเราหาคำตอบได้เราจะจำได้เราจะสนุกกับสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้ทันไหมเวลาเราเทรดอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าเทรดเพราะว่าเราสนุก โอเคไหมเราจะไม่มีความกลัวหรือความกังวลเลย ทีนี้มาในช่วงของการดึงดูดเงินค่ะ เวลาเราดึงดูดเงิน ก่อนอื่นก่อนที่เราจะดึงดูดเราบอกว่าอยากได้เดือนละล้าน อย่างนี้ใช่ไหมอะ ไหนใครอยากได้เดือนละล้านบ้าง กล้าคิดไหมว่าตัวเองเนี่ยทำได้เดือนละล้าน ถ้ากล้าคิดนะคะ กดเจ็ดมาหน่อย อันดับแรกคือคุณต้องคิดโดยที่ไม่สงสัยว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำได้ไหม คุณต้องกล้าคิดโดยที่ไม่สงสัยว่าเดือนละล้านแม่งมาจากไหนวะ คุณต้องคิดว่าเฮ้ยเนี่ยเงินล้านเนี่ยมันง่ายมาก นะและเราเนี่ยสามารถทำได้ง่ายมาก แล้วเราแบบไม่ต้องไปสงสัย ว่าเงินมันจะมายังไงแต่ว่าเดือนละล้านเนี่ยมันมาหาเราแน่นอน ถ้าคุณคิดแบบนี้ได้กดเจ็ดให้หน่อย ห้ามสงสัย ว่าเดือนละล้านมันจะมายังไง โอเคไหมคิดก่อนบอกว่าอยากได้เดือนละล้าน ตอนที่เต้ยจินตนาการนะคะก็คือเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเดือนละล้านเนี่ยโคตรง่าย ข้อหนึ่งนะ ถ้าจะทำเดือนละล้านได้ข้อหนึ่ง คุณต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเดือนละล้านเนี่ยโคตรง่าย และคุณทำได้ นะเชื่อก่อนนะรู้สึกไปเลยนะคะ ข้อสอง คุณจะต้องรู้สึกไปเลยว่า ตอนเนี้ย คุณทำเดือนละล้านได้แล้ว คุณทำเดือนละล้านได้แล้ว พิมพ์สรุปมาด้วยนะคะข้อหนึ่ง คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณทำได้ง่ายมากนะคะทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมข้อสองต้องรู้สึกไปเลยว่าตอนเนี้ยคุณทำได้แล้วเดือนละล้านนะ ทำได้แล้วแล้วก็อยู่ในจุดของ ของคนที่สำเร็จที่แบบเฮ้ยได้แล้วเดือนละล้านอะ ลองรู้สึกลองรู้สึกดูที่ว่าวันเนี้ยเรามีเดือนละล้านแล้วอะเราอยู่ในฟีลลิ่งไหนเราใช้ชีวิตยังไง ทันไหม คิดถึงตรงนี้ก่อน เชื่อ ว่าทำได้เดือนละล้านโคตรง่าย ข้อสองคือรู้สึกไปเลยว่าตอนเนี้ยเราเนี่ยเป็นคนที่ทำเดือนละล้านได้แล้ว เราไม่ต้องไปสงสัยว่ามันจะมาด้วยวิธีไหนนะคะเรารู้สึกไปก่อนเดี๋ยววิธีการแม่งมาเอง โอเคไหมมันจะมาไม่ว่าจะมาในช่องทางไหนเงินมันจะพยายามหาทางวิ่งมาหาเราเองนะคะไม่ได้ช่องนี้ก็มาช่องนี้มาทุกช่องอ่ะมันจะวิ่งมาหาเราเองขอแค่เราเชื่อและรู้สึกเลย เต้ยทำแบบนี้เหมือนกันเต้ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่งจะมาจากไหนอ่ะ คุณไป เลือกช่วงเวลา ที่จะใช้ จินตนาการของคุณหรือความรู้สึกแบบเนี้ยเชื่อมต่อกับจักรวาล อ่าเหมือนอย่างเต้ยอาจจะเลือก ช่วงบ่ายสมมติว่าต้องเลือกแค่แค่ช่วงเดียวนะเต้ยขอเลือกช่วงบ่ายที่ง่วงนอนหรือแนป โอเคไหม ตอนนั้นนั่นแหละ ที่รู้สึก ได้เดือนละล้าน แล้วเชื่อว่าตอนนี้ได้เดือนละล้านทุกวัน แล้วอาจจะ อาจจะยังแบบอ่ายังไม่ได้ถึงขั้นกับกำลังหลับอ่ะ อาจจะจินตนาการถึงแบบ นั่งเทรดที่ไหนก็ได้อยู่บนโลกใบนี้อาจจะนั่งอยู่สวิส เอ่อหิมะตกแบบสวยๆแล้วก็นั่งเทรดแบบปิดออเดอร์แบบชิลๆคือแบบ ไปใช้เงินล้านอะอารมณ์ว่าโควิดแม่งตายจากโลกนี้ไปแล้ว <laughs> แล้วก็บินออกไปเที่ยวที่ไหนก็ได้แล้วก็นั่งเทรดชิลๆปิดกำไรนะคะโอ้เดือนนี้ได้แล้วล้านหนึ่งเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย ทันว่าจินตนาการ แล้วก็รู้สึกมีความสุขเพราะว่าเราเชื่อแล้วว่าเราทำได้ ใช่ไหมเราเชื่อแล้วใช่ป่ะเราเชื่อนะ เราอย่าสงสัยนะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวัน แล้วอย่าไปคิด ว่าเมื่อไหร่วะจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะเกิดเมื่อไหร่จะได้ อย่าไปถามหาตรงนั้น เดี๋ยวมันมาเอง นะเดี๋ยวมันมามันมาแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะจักรวาลจะ ชี้โพงให้เราเองอ่ะมันจะชี้ช่องทางให้เราเองจะชี้ทางสว่างให้กับเราเองว่า นี่ไปทางนี้สิมันจะมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย อาจจะแบบกำลังเลื่อน Facebook อยู่แล้วก็ไปเจอว่าเฮ้ยมันมีอันเนี้ย น่าสนใจนะ เฮ้ยเราลองเข้าไปเรียนรู้หน่อยสิ มันอาจจะเป็นช่องทางทำเงินก็ได้ เฮ้ยมีคนแบบชวนไปเรียนอันนี้หรือว่าเฮ้ยเดินไปถึงตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เขาเปิดทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสเข้ามาทันไหมคะ มันจะทำให้จักรวาลเนี่ยจัดโอกาสให้เราอะเยอะมากนะให้เราเลือกสรรเยอะมาก อ่าเยอะจริงๆหรือแม้กระทั่งเต้ยเป็นเทรดเดอร์นะเต้ยเป็นเทรดเดอร์นะคะ มันจะมี sense อะ ที่ที่จักรวาลส่งโจทย์มาให้แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นความรู้สึกว่า ตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยใช่เลย เข้าเทรดเลยตรงนี้เลย buy สิอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราไม่เข้าเว้ย เพราะเราสงสัยไง สุดท้ายแบบไปจริงแล้วเราก็จะรู้สึกแบบโอกาสมาแล้วทำไมไม่กดวะเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นเลย เดี๋ยวนี้คือพอมีความรู้สึกที่มันเป็น sense มาแบบนี้ จักรวาลส่งส่งแบบส่ง sense ให้เราส่งความรู้สึกแบบนั้นให้เราจะทำให้เรามั่นใจมากที่จะกด เต้ยเชื่อว่าหลายๆคนนะคะน่าจะรู้แล้วว่าเราจะใช้ช่วงเวลาไหนในการดึงดูดเงินเพราะฉะนั้นอยากได้เงินเท่าไหร่ คุณสามารถเสกมันได้โดยไม่จำกัดนะคะหนึ่งล้านเนี่ยมันแค่เริ่มต้นเพราะว่าเราทำได้มากกว่านั้นนะคะแล้วพบกันนะคะในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย